ใช้ไม้บรรทัดวัดความยาวด้านของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแล้วเติมคำตอบ มีรูปสี่เหลี่ยม A B C D มาให้ให้ทำการวัดความยาวของด้านนะคะ เราจะทำการวัดความยาวของด้าน เอ บี ก่อนนะคะ ใช้ไม้บรรทัด นำเลขศูนย์นะคะ วางให้ตรงกับจุด A แล้วให้แนวของไม้บรรทัดพอดีกับส่วนของเส้นตรง เอ บี ดังภาพนะคะ จาก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มาถึง หก ใช่ไหมคะ จาก ศูนย์ มาถึง หก ก็คือมีความยาว หก เซนติเมตร ต่อไปทำการวัดความยาวของด้าน B C นำไม้บรรทัดวางนะคะ ให้เลขศูนย์ตรงกับจุด B นะคะ แล้วให้ไม้บรรทัดพอดีกับด้านของ บี ซี ดังภาพ จากศูนย์นะคะมา หนึ่ง สอง สาม สี่ จากศูนย์มาถึง สี่ มีความยาวด้าน สี่ เซนติเมตร ต่อไปทำการวัดความยาวของด้าน ดี ซี นะคะ นำไม้บรรทัดวางให้ตรงกับจุด D นะคะ เลขศูนย์ตรงกับ D ไล่ไปนะคะแบบนี้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตรงกับเลขหกพอดีนะคะ จากศูนย์มาถึงหกมีความยาวด้าน หก เซนติเมตร ต่อไป วัดความยาวของด้าน เอ ดี นะคะ นำเลขศูนย์วางให้ตรงกับจุด D นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จากศูนย์ไปถึงสี่ก็คือมีความยาว สี่ เซนติเมตร เราวัดความยาวด้านได้แล้วนะคะ ทั้งสี่ด้าน ก็คือยาว หก เซนติเมตร สี่ เซนติเมตร หก เซนติเมตร สี่ เซนติเมตร ให้สังเกตนะคะ ความยาวของด้าน เอ บี เท่ากับความยาวของด้าน ดี ซี และความยาวของด้าน บี ซี เท่ากับความยาวของด้าน เอ ดี แต่ความยาวของด้าน เอ บี ไม่เท่ากับความยาวของด้าน บี ซี นะคะ ก็คือด้านที่อยู่ตรงข้ามกัน ยาวเท่ากัน นะคะ ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันยาวเท่ากัน แต่ด้านที่อยู่ติดกัน ยาวไม่เท่ากันนะคะ ด้านที่อยู่ติดกัน ยาวไม่เท่ากัน แต่ด้านตรงข้าม ยาวเท่ากันนะคะ เรามาดูค่ะ ความยาวของด้าน เอ บี เอ บี ยาวเท่าไหร่คะ หก เซนติเมตร แล้วความยาวของด้าน บี ซี ล่ะคะ เท่าไหร่คะ สี่ เซนติเมตร ความยาวของด้าน ดี ซี ล่ะคะ ยาวเท่าไหร่คะ หก เซนติเมตร ความยาวของด้าน เอ ดี ล่ะคะ ยาวเท่าไหร่คะ สี่ เซนติเมตร แสดงว่าสี่เหลี่ยมเราก็อ่านชื่อของสี่เหลี่ยมค่ะ ก็คือสี่เหลี่ยม A B C D สี่เหลี่ยม A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดใดคะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน ด้านที่อยู่ติดกัน ยาวไม่เท่ากัน นะคะ ด้านที่อยู่ตรงข้ามยาวเท่ากัน ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากัน แบบนี้นะคะ แล้วมุมทุกมุมเป็นมุมฉากก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้า โจทย์บอกว่า รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแสดงว่ามุมทุกมุมเป็นมุมฉาก เราลองใช้ไม้ฉากวัดมุมทุกมุมนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าด้านของไม้ฉากทั้งสองด้านพอดีกับด้านของสี่เหลี่ยมนะคะ ทุกมุม แสดงว่าทุกมุมเป็นมุมฉาก ก็คือที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเพราะมุมทุกมุมเป็นมุมฉากและมีด้านใดบ้างคะที่ยาวเท่ากันก็คือความยาวของด้าน เอ บี นะคะ กับความยาวของด้าน ดี ซี ความยาวของด้าน เอ บี เท่ากับความยาวของด้าน ดี ซี และความยาวของด้านอะไรอีกคะที่เท่ากัน ความยาวของด้าน บี ซี กับความยาวของด้าน เอ ดี นะคะ และความยาวของด้าน บี ซี เท่ากับความยาวของด้าน เอ ดี ก็คือด้านที่อยู่ตรงข้ามกันจะมีความยาวเท่ากัน แต่ว่าด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันนะคะ และความยาวของด้าน เอ บี ไม่เท่ากับความยาวของด้าน บี ซี